เอาไปใส่ด้วย
ถ้าหัวหน้าไปหนองมนเจอข้าวหลามกับเจอแชมพูหัวหน้าจะซื้ออะไรครับ
เออ ซื้อแชมพู
ใช่ครับเพราะข้าวหลามมันสระผมไม่ได้
ซื้อข้าวหลามเนี่ยไอ้บ้าใครก็จะไปซื้อ มาอีกแล้ว ปัญหามาอีกแล้ว
หัวหน้าครับออฟฟิศเรามีแต่ปัญหาผมว่าเป็นเรื่องดีนะฮะมันเหมือนรายการเกมโชว์เลยผมมาทุกวันสนุกสนาน
เออตลกตลกตบร่วงเลยนี่ไม่ใช่หัวหน้าที่ใจดีเหมือน อี พี ก่อนๆนะเว้ยเฮ้ยบอกเลย ดูยอดขายของเราอ่ะมันร่วงยิ่งกว่าเดือนที่แล้วอีกแล้วถ้าดูกราฟหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยดูดูกราฟดูรู้เรื่องไหม
โอ้โหถ้าผมรู้จะเป็นลูกน้องเหรอครับ
มันร่วงลงมาไงตบร่วงเลย
หัวหน้าครับจะไปซีเรียสอะไรครับไอ้กราฟเห็นไหมฮะฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำใช่ไหมครับ
อืม
หัวหน้าไปพลิกกลับเอาด้านนี้มาไว้ฝั่งนี้แค่นี้ฝั่งเรายอดขายก็พุ่งแล้วครับ
เออว่ะไอ้บ้าไอ้แกะเลยแกะมาตบเลยจะได้เหรอเอาจริงๆซีเรียสหน่อยคือตอนนี้ยอดมันร่วงลงมาและที่เรียกมาคุยกันทุกคนเนี่ยคือเราอยากจะหาไอเดียใหม่ๆทำยังไงให้มันขายดีขึ้น นี่มึงคิดออกเลยเหรอ
คิดออกครับผมคิดมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เออเก่งที่ผายอ่ะ
ไอเดียนี้ครับทำแชมพูแล้วแถมลูกเหม็นพ่วงกันเป็นแพ็กเกจ
มึงจะบ้าเหรอใครเขาจะไปซื้อแชมพูแถมลูกเหม็นซื้อพร้อมกันเนี่ยนะ
ถ้างั้นซื้อลูกเหม็นแถมแชมพู
ก็น่าจะดีเหมือนกัน เฮ้ย เบรกเพื่อนหน่อยไหม
เอางี้ผมมีไอเดียเพิ่มฮะ
ยังมีอีกเหรอ
เอาแชมพูเราไปฝากตามแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นหนองมนแม่กิมลังแม่กิมไลไปซื้อปุ๊บหม้อแกงแถมแชมพู
เออ แวะถึงปุ๊บซื้อหม้อแกงได้แชมพูเอาไปใส่ด้วย
ใช่ ถ้าหัวหน้าไปหนองมนเจอข้าวหลามกับเจอแชมพูหัวหน้าจะซื้ออะไรครับ
เออ ซื้อแชมพู
ใช่ครับเพราะข้าวหลามมันสระผมไม่ได้
ซื้อข้าวหลามเนี่ยไอ้บ้าใครก็จะไปซื้อเอาอย่างนี้คือขอแบบที่มันแบบดีๆ work work หน่อยได้ไหมวะเล่นอยู่ได้เดี๋ยวก็เจ๊งหรอกบริษัทอะ
อันนี้ตลกมากเลยครับ
ยังไง
ทุกครั้งที่เรามีปัญหากันแบบนี้นะฮะเราคิดอะไรไม่ออกจะมีเรื่องเพี้ยนๆเกิดขึ้นมาเนี่ย
เออ ยังไงฮะ
จะมีวิทยากรโผล่เข้ามาครับ บาง อี พี ก็โผล่จากกำแพงบาง อี พี ก็โผล่จากด้านนั้นด้านนี้
แล้ว อี พี นี้จะโผล่จากไหนวะ
จากข้างบนครับเดี๋ยวจะไหลลงมาฮะ นั่นไงครับมาแล้วครับวิทยากรมาแล้วครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เจ้าดี โอ
โอ้
้
ถ้านึกไม่ออกว่าจะแก้ปัญหายังไงนะคะ หรือมีปัญหารุมเราเยอะเนี่ย วันนี้เบลมีวิธีใหม่ในการแก้ปัญหานะคะ รวมถึงการสร้างนวัตกรรมด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นวิธีที่หลายองค์กรนำไปใช้ วิธีนี้เนี่ยเราเรียกว่า Design Thinking ค่ะ Design Thinking เนี่ยก็แบ่งออกเป็น ห้า ขั้นตอนนะคะ Empathize Define Ideate Prototype แล้วก็ Test ค่ะ เราเริ่มจากการเข้าใจลูกค้าเข้าใจปัญหา Empathize ก่อน หลังจากนั้นก็ระบุปัญหาลงไปให้ชัดว่าเราจะแก้ปัญหาอะไร Define คิดนอกกรอบหาวิธีการแก้ปัญหานะคะ Ideate ลองเอาวิธีแก้ปัญหามาสร้างเป็นแบบจำลองดู Prototype แล้วก็ลอง test นะคะ ลองทำดูเพื่อทำให้ solution นั้นเนี่ย แก้ปัญหาให้ได้จริงๆค่ะ
โอ้โห
โอ้ ดีเลยครับอาจารย์ครับผมเข้าใจแล้วครับอ่ะเดี๋ยวพวกเรามาตั้งทีม Design Thinking กันดีกว่าจะได้มาคิดงานสร้างสรรค์แตกลาย product ดีๆกันดีไหมเบนซ์
ดีครับผม
ไปทางนี้ทางนี้เออ
นิดหน่อยก็เอาฮะดีครับผมเห็นด้วยฮะ
เยี่ยม
หัวหน้าครับไอ้ Design Thinking คืออะไรครับ
ถ้าบอกก็รู้สิครับ
อ่ากันไม่อยากรู้แล้วไม่ต้องบอกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกดิแต่บอกตอนต่อไปครับ
หัวหน้าปกติสัก อี พี เลยเนี่ย
กูรูกูไม่รู้ People Revolution